เอาละครับกลับมากับเปิดบ้านมดดำฮะท่านผู้ชมฮะหลายๆคนถ้าสมมติเห็นโฆษณาเนี่ยก็จะต้องงงว่าใครคือหมอเส็งหมอเส็งเนี่ยคือใครความจริงแล้วมีข้อความมาเยอะเหลือเกินฮะที่อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วหมอเส็งเป็นหมออะไรยาของเขาคือยาอะไรแล้วคนคนนี้ไปรวยมาจากไหนแน่นอนฮะวันนี้เราเปิดบ้านแล้วถือว่าเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดกันด้วยเพราะบ้านถัดไปอีกไม่กี่หลังแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความจริงเลยเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ตรงนี้
ครับใช่ครับ
ไม่ได้ไกลกันเลย
ไม่ได้ไกลกันเลย
เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยปู่ด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ปู่ฮะตอนนี้ปู่คุณมดดำเนี่ยเคยช่วยเหลือหมอนะ
เอาล่ะครับ
ตอนสร้างบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเกาะขนุนน่ะที่ปู่อยู่อ่ะตอนนั้นขาดน้ำท่วมขาดทรายขาดหินนี่ก็ไปปู่เนี่ยช่วยมาฟรี
ฮะ อ๋อ เอาอย่างนี้แล้วกันครับท่านผู้ชมครับถ้าสมมุติจะถามจริงๆบางคนถามว่า หมอเส็งหมอเส็งหมอเส็งนี่ไปเรียนจบหมอที่ไหนมา
ครับคืออย่างนี้เราสมัยก่อนที่ไอ้หมอแผนปัจจุบันยังไม่ค่อยมี
ครับ
จังหวัดนะมีแค่จังหวัดซึ่งมีหมอจริงไม่ 2-3 คนไม่มากสมัยผมนะ
ฮะ
มันต้องประมาณ60กว่าปีที่แล้ว
ฮะ
60 ปีสมัยก่อนหมอยังไม่ค่อยมีก็มีหมอไทยนี่นะครับหมอจีนหมอไทยส่วนมากหมอจีนเนี่ยที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยมักจะเป็นหมอแล้วเปิดร้าน แล้วก็เรียนสมุนไพรไทยเพราะฉะนั้นหมอจีนสมัยก่อนต้องเรียนทั้งไทยทั้งจีน นะแต่หมอไทยจริงๆนะในเมืองไทยเนี่ยหมอที่เป็นหมอไทยเนี่ยส่วนมากจะอยู่ตามวัด
หมายถึงว่าเมื่อก่อนเวลาคนป่วยเนี่ยเขาจะไปวัด
เราต้อง ไปหาหมอตามวัดเพราะหมอเราที่จะอยู่ตามวัด
เป็นหมอแผน
แผนโบราณ
เรียกว่าแผนโบราณ
เรียกว่าเป็นหมอสมุนไพรแล้วกันอย่างนี้ไงเพราะ สมัยก่อนเป็นอย่างนี้เพราะคุณพ่อผมก็เป็นหมอจากเมืองจีนมารักษาคนในเมืองจีนในเมืองไทยเป็นหมอไทยจนกระทั่งมีชื่อแล้วก็เรียนยาไทยต่อก็เลยคุณพ่อก็เลยมีทั้งความรู้ ทั้งยาไทยยาจีนและเปิดร้านขายยาเนี่ยอยู่ที่บางค้าจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดกับ
อ๋อ วัดเดียวคุณย่า
คุณมดดำนี่เนี่ยจังหวัดเดียวคุณย่านี่แหละครับ
ต้องถามอย่างนี้ครับจุดเริ่มต้นก็คือเป็นการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ใช่
จากรุ่นคุณพ่อ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยนะคนเนี่ยเรื่องเรียนเนี่ยนะเขาไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะเขามักจะให้มีลูกเนี่ยเขามักให้ใจเดินตามพ่อพ่อเป็นอะไรก็อยากจะสอนวิชาเหล่านั้นให้ พอดีเราเนี่ยเป็นคนรุ่นเก่า ก็เลยได้รับความสอนมาได้รับความรู้ที่เรียกว่าของคนโบราณจริงๆเข้ามาในชีวิต
แสดงว่าเอาตรงๆถ้าสมมุติจะพูดภาษาชาวบ้านเลยเนี่ยก็คือไปเอาเก็บสมุนไพรเก็บหญ้าเก็บดอกไม้ต้นไม้
ครับ
มารวมๆกันไว้
ใช่คุณจะออกจากป่านะคนป่านี่จะมีสมุนไพรมาขายหมดเพราะจะส่งเข้ากรุงเทพ กรุงเทพก็จะมีร้านขายยาที่ขายสมุนไพร
อ๋อ
เราที่จะซื้อยาอะไรก็ต้องซื้อจากตัวแทนในกรุงเทพ
อ๋อ
และในท้องถิ่นของเราก็มี สมุนไพรท้องถิ่น อย่างเราต้องไปเก็บเองอย่างสมมติว่าดอกพิกุลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ต้องซื้อตามวัดก็มีดอกพิกุลพอมันร่วงเราไปเก็บไปเก็บไปเก็บใช่ไหมดอกจำปีเนี่ยมันเป็นยาแล้วก็เก็บจากดอกจำปีหรือแห้วหมูมันยาแห้วหมูตามท้องนามีเยอะแยะ
แห้วหมู ฮะ
ยาแห้วหมูอ่ะมันเป็นหัวหัวเพราะแห้วหมูสมัยก่อนคนเป็นหมอก็ไม่ต้องซื้อ ใช่ไหม
แห้วหมูทุกวันนี้อาจจะหายากแล้ว
ไม่มีละเพราะว่าทำไมใส่พวกไอ้ค่ายาฆ่าแมลงตามมันตายหมด
ทุกวันนี้อ๋อแสดงว่าผลกระทบจริงๆก็คือเวลาเราใส่สารเคมีปุ๊บเนี่ย
ใช่ใช่
สมุนไพรพวกนี้มันหายไปด้วย
มาหายไปเยอะสมมติว่าหายไปเยอะนะ
แต่บางคนเขาบอกว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของหมอเส็งเนี่ย
ครับ
เป็นยาผีบอก
มันอย่างนี้
คืออะไรครับคือหมายถึงไอ้พวกยาผีบอกนั่นมันคืออะไร
เขาเข้าใจผิด เอาอย่างนี้ผมจะเล่าประวัติให้ฟังหน่อย
ฮะ
ผมเนี่ยความรู้มาจากพ่อ
คือจากรุ่นสู่รุ่น ฮะ
นะ
ก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่ายาผีบอกผีบอกมันไม่ใช่ผีอะไรบอกหรอก
มันมี
ก็คือคุณพ่อเนี่ยแหละ
ไอ้ผีบอกนี่มันไม่ใช่ผีบอกของผมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังไอ้มียาตัวนึง ไอ้ขมิ้นชันที่คุณกินนั่นแหละ
โอ้ชอบมากขมิ้นชันนี่รู้ว่ากินแล้วดีมาก
นี่ กินแล้วกินก็หายกินตัวกินปากกินลมหายใจกินใต้ลมพาดกินต่างๆก็หาย
ฮะ หาย
ไม่มียาตัวไหนนะที่ กำจัดกลิ่นได้ทุกจุดในร่างกาย
คือขมิ้นชันเราเนี่ยแหละสุดยอด
มันไม่ใช่มันต้องมีสูตร มันยังมียา20
อ๋อ
กว่าตัว ผสมอยู่
คือไอ้ขมิ้นชันที่เป็นแคปซูลของหมอเส็งเนี่ย
นี่ครับ
คือเอาตรงๆนะฮะถ้าสมมติใครขึ้นไปบนห้องนอนมดดำเนี่ย
เนี่ย
คือมดดำพกตลอด
พวกโยกแล้วภูมิแพ้หายพอคุณเป็นหวัดได้เลยนี่หายขาด
พกตลอด ไม่มีไม่ได้เป็นไข้เอาตรงๆ
เป็นหวัด
ไม่ได้เป็นหวัดมาประมาณสักเกือบ10 ปีฮะ ฮะ
แต่นี่มันอย่างนี้จะไอ้ตำรานี้อันเนี้ยเหมือนยาผีบอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสมัยก่อนคนไม่มีทางที่จะไปหาหมอแผนปัจจุบัน
เพราะหมอปัจจุบันมันน้อย
สมัยก่อนเด็ กๆมายาแก้ไข้มีกี่ตัวมียา APC มีพวกโนวันยินตู้ยาฝรั่งเนี่ยมีตู้นิดเดียวก็วายหมดละ
อ๋อเหรอฮะ
แต่
คือเมื่อก่อนแสดงว่าคนไทยเนี่ย จะไปอยู่กับภูมิปัญญาไทย
ถูกต้อง
ภูมิปัญญาจีน
เนี่ย
ภูมิปัญญาที่แบบสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมา
คือส่วนมากจะนิยมใช้สมุนไพร
อ๋อ
ครับมันเป็นอย่างนี้เตี่ยรักษาโรคนั้นโรคนี้นะใช้ยาอะไรน้ำหนักอะไรเท่าไหร่หายไม่หายต้องรู้ ถ้าเขารักษาโรคนี้หายนะเป็นตัวอย่างเราเก็บเอาไว้เป็นความรู้ไอ้ที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไปใช่
แสดงว่าหมอเส็งจริงๆจุดเริ่มต้นนี่คือเป็นยาหอป่ะต้องผม
มียาหม้อยาผงมีสองอย่าง
ยาหม้อกับยาผงมันต่างกันยังไง
ยาผงอ่ะยาผงก็เอายาที่จะต้มนี่ไปบดแล้วเป็นผงชงตามกิน
ง่ายกว่าต้ม
ก็ง่ายกับต้มมันมีสองแบบ
อ๋อ
แต่บางอย่างเนี่ยมันต้องต้มจะดี เอาไปทำเป็นผงมันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่เขาก็ต้องต้ม
เมื่อก่อนมันอาจจะรักษาหายเพราะว่ามันต้มสดๆยาสมุนไพรสดๆแล้วทุกวันนี้
ใช่
มันจะดีจริงเหรอ
ทุกวันเนี่ยทำยาเนี่ยต้องคัดนะสมุนไพรเดี๋ยวนี้แพงกว่าเก่าเยอะเพราะไงมันต้องออกจากป่าสมัยเนี่ยการใช้ยาอย่างว่านชมพู่ลูกผมทำว่านชมพู่ลูกอยู่ผมต้องปลูกเองนะ แล้วไม่ใส่สารไม่ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ใส่ยาอะไรนะปลูกเองทั้งนั้นนะฮะ
ทุกวันนี้มีแปลงปลูกสมุนไพรเอง
มีเองผมจะปลูกเองผมไม่ยอมให้ไปซื้อเขาเพราะผมกลัวเขาใส่พวกยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆดินเขาอาจจะมียาฆ่าหญ้านะฮะเพราะคุณทำยังไงแล้วแต่คุณใส่ยาฆ่าหญ้าไป
ไม่ได้ผล
ยาเนี่ยมันก็ดูดซึมไปสิ่งที่เป็นพิษเข้ามาในตัวยา
อ๋อ
พอกินไปดีสรรพคุณอาจจะดีแต่โทษก็ให้ในตัว มันจะทำ
มีสมุนไพรไหมฮะมีสมุนไพรอะไรไหมครับที่ทุกวันนี้มันไม่สามารถหาได้แล้วในประเทศไทย
โอ้เยอะครับเยอะมากหลายหลายสิบตัว
อะไรที่หมอเสงรู้สึกว่ามันเสียดายเหลือเกินที่มันหายไปจากประเทศไทย
ที่หายไป อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้สมอไทยก็หายาก
สมอไทยนี้มันดีไง
ออกจากป่านะเป็นยาเรียกว่าเป็นยาระบายหน่อยๆเป็นยาคุมธาตุ เนี่ยเศษธาตุจะเกิดลมท้องเสียง่ายหรือท้องอืดท้องเฟ้อหรือคนที่อ่อนแรงหมดกำลังเนี่ยมันใช้สมอไทย
ตอนนี้เราเริ่มรู้จักว่าหมอเส็งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นใครยังไงมาจากไหน
ครับ
จุดเริ่มต้นของหมอเส็งก็คือได้ภูมิความรู้ จากรุ่นสู่รุ่นก็คือจากพ่อ
ใช่ใช่ ครับเรื่อง
ต้องบอกอย่างนี้ที่วันนี้ต้องเชิญคุณหมอมาเพราะความจริงแล้วเนี่ย คือได้คำถามเนี่ยหลายๆคำถามเมื่อก่อนคุณปู่ซึ่งปัจจุบันนี้คุณปู่ไปแล้วนะฮะ
ครับครับ
คุณปู่ก็จะเล่าเนี่ยมดเมื่อก่อนปู่สมัยไม่สบายเนี่ยเป็นหวัดเนี่ยปู่ไม่ต้องไปซื้อยากินเลย
ใช่ครับ
เขาจะไปหาพ่อหมอเส็งแล้วเขาก็จะไปเอายามาต้มกินก็จะหาย
มาต้มกิน ใช่ฮะถูกต้อง
ด้วยวิธี
คนเราอยู่ด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟต้องสมบูรณ์ ถ้าธาตุลมคุณเสียก็ท้องอืดท้องเฟ้อท้องแน่น นะถ้าธาตุดินเสียก็ปวดเมื่อยปวดกระดูกปวดตัว เห็นไหมถ้าธาตุไฟเสียมันก็หมดกำลังอะไรอย่างเงี้ย มันมีธาตุของมันอยู่
เอาอย่างนี้ถ้าสมมติเราจะพูดจริงๆแล้ว วันนี้ไอ้ยาน้ำที่มาบรรจุขวดขายกันเนี่ย
ครับ
มันเยอะจริงๆมันไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมไม่ต้องจะถามจริงๆแต่ว่าไอ้จุดเด่นของคุณที่วันนี้หลายๆคน
อย่างเยอะ
เรากล้าพูดว่าเดือนหนึ่งเป็นล้านขวด
ใช่ถูกต้อง
ที่คนซื้อกันเนี่ยเดือนหนึ่งเป็นล้านล้านขวดเนี่ย
หลายขวดเป็นอะไรก็
จุดเด่นคืออะไร
มันอย่างนี้ยาผมนี่ไม่เหมือนยาทั่วไป
เพราะอะไร
คนทำยาขายคือทำยาขายอ่านจากตำราแล้วเอามาทำขาย แค่ฤทธิ์สมุนไพรหรือพูดง่ายสรรพคุณตามหนังสือบอกว่ามาทำขาย แต่ว่าของผมไม่ใช่ ของผมอาจจะ ยาผมทำออกมาเนี่ยผมผ่านการใช้แล้ว หมายถึงผมเป็นหมออ่ะผมรักษาคนมาหลายสิบปีผมรู้เลยว่าคนเราจะบำรุงร่างกายยังไงมันจะแข็งแรง เราต้องใช้คนเป็นพันคนนะ อย่างเรานี่ยาแต่ละชุดกว่าจะออกมาขายในท้องตลาดนะผมต้อง จ้างคนนะให้มาลองใช้นะ เก็บข้อมูลนะว่าคุณกินแล้วดีจริงไหมได้ผลไหมกี่วันได้ผล นะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าสมมติจะพูดภาษามีการรีเสิร์ช
รีเสิร์ช
มีการทดลอง
ทดลองแล้วคนต้อง 90% ขึ้นไปว่าดีผมจะทำมาขาย
วันนี้สมมติหมอเส็งบอกว่าจะทำยาเกี่ยวกับไม่ให้แก่
ไม่แก่
คุณเริ่มจากทดลองกับใครก่อน
ก่อนที่เราจะทำเนี่ยต้องสอบถามก่อนว่า คุณมีโรคอะไรไหม คุณไม่แข็งแรงเพราะอะไรนะแล้วก็กินแล้วเนี่ยคุณมีอาการเป็นยังไงอ่อนเพลียไหมเหนื่อยง่ายไหมนะรู้สึกว่าคล้ายๆว่าผิวพรรณดูผิวพรรณเขาว่าสดใสไหมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็จัดกลุ่มคนเหล่านี้มากินยาตัวนี้ และยาดีเนี่ยภายอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขารายงานเราได้แล้วได้ผลไหม อย่าไปหลงนะว่ายาสมุนไพรเนี่ยมีฤทธิ์ช้าไม่จริงถ้ามีฤทธิ์ช้านั่นคือไม่ได้ผล
ท่านผู้ชมครับมันจะมีอยู่คำถามหนึ่งที่แบบว่าดีมากที่ท่านผู้ชมส่งมาเนี่ยเขามีคำถามว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยคุณบอกว่าคุณทำสด ต้มสดแต่ทุกวันเนี่ย คุณทำทีเป็นร้อยๆพันๆขวด
ครับ
มันจะดีจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่การหลอกลวงอ่ะฮะทุกคำถามวันนี้เราตอบกันแน่นอนกับหมอเส็งนะกับเปิดบ้านมดดำเดี๋ยวเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อฮะ เอาละครับกลับมากับเปิดบ้านมดดำครับท่านผู้ชมฮะวันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเทปปกติของเราเนี่ยจะเป็นดารา
ครับ
นักการเมืองก็มีแล้วแต่เขาที่อยู่ดีๆเนี่ยเกิดอยากจะบอกไปชวนเพื่อนบ้านเรามาคุยบ้างสิกับหมอเส็ง
ครับ
เพราะว่ามันมีคำถามเยอะเหลือเกินครับ
ครับ
ว่ายาหมอเส็งเนี่ยทุกวันเนี่ยมันเป็นยาหลอกลวงคนหรือเปล่ามันเหมือนเอาน้ำมาต้มใส่ผักใส่หญ้าเข้าไปแล้วก็มาหลอกให้คนกินแล้วก็เกิดเขาจะมีความอย่างหนึ่ง อยากจะแบบความชิน
ครับ
ว่าความชินเนี่ยมันถ้าไม่ได้กินแล้วมันจะไม่ได้
ครับ
มันถามจริงว่ายาหมอเส็งจริงๆเนี่ย มันเป็นยังไง
มันอย่างนี้ที่ผมเรียนแล้วผมเก็บข้อมูลมาแล้ว ผมต้องให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นครั้งละตั้งแต่200 500 1,000 คนทดสอบก่อนจนกระทั่งคนเหล่าเนี่ยส่วนใหญ่ถึง 90% เนี่ยบอกเขาว่าดีได้ผล นะคือยาไม่มีดีเต็มร้อยแต่ 90% ก็ถือว่าสูงแล้ว
คุณต้องเอา90
เพราะ ต้อง 90 อย่างน้อย เราเก็บข้อมูลไว้เลยแล้วเราทำออกมาแต่ความจริงเรารู้อยู่แล้วว่ามันได้ผลแน่นอนเพราะยาเหล่านี้ที่ทำออกมาเนี่ยคือรักษาคนมาแล้ว
ฮะ
คนกินแล้วหายคนกินแล้วหาย
แต่ตอนนั้นที่หมอทำเนี่ยอาจจะเป็นต้มบุคคลรายบุคคลหม้อต่อหม้อหม้อต่อหม้ออ่ะต่อสมมติวันนี้มาดามไม่สบายคุณหมอบอกเอาหม้อนี้ไป
ครับ ใช่
แต่คนนี้คุณไปใช้เครื่องใส่ขวด
ต้อง
มันจะต้องมีสารกันบูดมันจะต้องมีอะไรนี้
ครับ
มันจะดีเท่าอย่างที่คุณหมอคิดได้ยังไง
มันอย่างเงี้ยฤทธิ์สมุนไพรน่ะมันไม่เปลี่ยนหรอก ขอให้น้ำหนักถูกต้องขอให้ยาถูกต้องความสะอาดต้องมีและพันยาต้องถูกต้อง เพราะฤทธิ์มันจะไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นสมัยนี้ใครบอกว่ากินยาแล้วเนี่ยกินยาแผนปัจจุบันมีรสเร็วมีฤทธิ์เร็วแต่ว่ายาสมุนไพรมีฤทธิ์ช้าไม่จริงนะ
อ๋อ เพราะอะไรฮะ
ไม่จริงหรอกครับมันฤทธิ์ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่ยานั้นดีจริงมันจะได้ผลเท่ากัน
อ้าวอย่างทุกวัน อย่างมีอยู่วันเตเป็นคนที่ชอบปวดท้ายทอย
ครับ
ปวดกระดูกแต่เวลายาของคุณหมอเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บมันจะตึงขึ้นนิดนึง
สะบักหลัง
มันจะปวดสุดๆเลยอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วมันก็จะหายไปเลย
หายเลยมันขยายเส้นเลือดครับมันขยายกล้ามเนื้อยาตัวเนี้ยแก้ปวดเมื่อยเพราะกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นมันรัดตัวมันไม่กระจายตัวมันไม่คลายเพราะพอยาตัวนี้มันไปทำให้เลือดวิ่ง
อ๋อ
พอเลือดไหลแรงพอเลือดไหลแรงมันจะขยายกล้ามเนื้อขยายเส้นเอ็นให้โป่งขึ้นพอโป่งขึ้นคุณไม่ตึงไม่ตึงก็หายปวดต้มมือก็ไม่ปวด
มันก็ไม่ปวด ถามจริงๆยาหมอเส็งเนี่ยมันมีคำถามหนึ่งว่า
ไม่มี
ความจริงแล้วก็คือเอาน้ำเนี่ย มาต้มกับตังกุยจับบังละโสมเกาหลีบังละ เหมือนที่ยาทั่วไปเขาทำกัน
ครับ
โสมเกาหลีต้มยานิดๆหน่อยๆแล้วก็มาบรรจุขายสร้างแบรนด์ซื้อโฆษณาซะหน่อยให้คนดูดีให้คนหลงเชื่อแล้วคุณก็ไปหลอกขายประชาชน
เรื่องโสมนี่เรื่องจริงเรื่องดี โสมนี่นะแต่ว่าจริงๆคนต้องรู้ว่าคนเกาหลีคนไม่กิน ดีจริง แต่ดีสำหรับประเทศเขาเพราะประเทศเขามันหนาวปีหนึ่งหนาวต้อง 7-8 เดือน
อ๋อ
หิมะลงหนาวมากเพราะโสมเนี่ยร้อน
ฮะ
คุณกินไปแล้วร้อนเขาก็อุ่นขึ้นเขาก็ถือว่ากำลังดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อ ฮะ อืม
แต่เมืองไทยมันร้อน
เรากินไม่ได้
พอคุณกินโสมเกาหลีปุ๊บ ผมไม่ได้
คุณไม่ต้องไปว่าเขาอ่ะ
พูดยิ่งไม่ได้ว่าคนอื่นนะผมหมายถึงโสมธรรมชาติเนี่ยนะครับ
มันไม่เหมาะกับคนไทย
มันไม่บอกคนไทยกินแล้วก็ร้อนความดันขึ้นร้อนในเห็นไหม แต่เขาก็มีวิธีกำจัด โสมเกาหลีก็ต้องมีวิธีกำจัดไม่ให้มันร้อน
เออทำยังไง
มันมีวิธีมันไม่ต้องมีสมุนไพรกำกับมัน ไม่ออกฤทธิ์
อย่างตอนนี้ถามจริงคุณหมอฮะอายุ70กว่าผิวหน้าตึงเป๊ะหน้าใสปุ๊บทำศัลยกรรมบ้างหรือเปล่า
ผมมียาตัวหนึ่งที่เป็นยาประจำตัวผมอีกหน่อยกำลังจะออกตลาดนะตัวเนี้ยกินแล้วนะหนึ่งไม่รู้คุณจะอดนอน3 วัน 3 คืนก็ไม่เพลียไม่เหนื่อย นะ
เอามาไหมฮะจะขอกินซะหน่อยฮะ
ไป ตอนนี้กำลังจะทำออกตลาดไปแล้วมานี่ไม่มีไม่เพลียแล้วดับกลิ่นได้ด้วยผมใส่ยาดับกลิ่นไปด้วยเพราะต่อไปคนกินเนี่ยร่างกายแข็งแรงแล้วผิวพรรณดีด้วยเลือดลมดีแล้วผิวพรรณดีแล้วแล้วก็ยังอะไรจะกำจัดกลิ่นด้วย ไอยาตัวนี้ผมอยากให้คนสูงอายุกินกินแล้วอายุยาวแล้วคุณไม่ต้องไปหาหมอเรื่อยๆ
โอ้ย